ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao_Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มาเล่าให้ฟังต่อไปครับ ขอบคุณครับ เรื่องราวในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ความจริงที่อาจจะบาดลึกและแสบสันกว่าที่คิดครับ มันเป็นเรื่องราวของประเทศข้างบ้านของเราอย่างกัมพูชาครับ ที่ในวันนี้ภาพลักษณ์ของนครวัดนครธมอันงดงาม อาจกำลังถูกบดบังด้วยเงาของธุรกิจสีเทาและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และการเป็นศูนย์กลางแห่งธุรกิจฉ้อโกงออนไลน์ระดับโลก ที่กำลังเฟื่องฟูอย่างน่าตกใจจนกลายเป็นแหล่งรายได้มหาศาล และที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ รายได้จากกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเหล่านี้นะครับ ได้แซงหน้าอุตสาหกรรมหลักของประเทศไปแล้วครับ นี่ไม่ใช่แค่การคาดเดา แต่มันเป็นข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากรายงานระดับโลกที่น่าเชื่อถือ ซึ่งชี้ให้เห็นว่ากัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตที่อาจจะใหญ่เกินกว่าที่จะล้มได้เลยทีเดียวครับ กัมพูชา แดนอารยธรรมที่ถูกคุกคามด้วยธุรกิจสีเทา เดิมทีนะครับ เมื่อพูดถึงกัมพูชา หลายคนอาจจะนึกถึงดินแดนแห่งอารยธรรมเก่าแก่และงดงาม แต่ในปัจจุบันนี้ กัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างยิ่ง นั่นก็คือการหลั่งไหลเข้ามาของธุรกิจสีเทา และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กำลังเฟื่องฟูอย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว จนกลายเป็นแหล่งรายได้มหาศาล และกลืนกินเศรษฐกิจของประเทศไปอย่างเงียบๆครับ นี่ไม่ใช่แค่ข่าวลือที่ปรากฏบนหน้าสื่อเพียงเท่านั้น แต่มันเป็นความจริงที่ได้รับการยืนยันจากรายงานที่น่าเชื่อถือนะครับ ซึ่งระบุว่ากลุ่มอาชญากรชาวจีนคือผู้ขับเคลื่อนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการขยายตัวของธุรกิจเหล่านี้ครับ ในรายงานที่มีชื่อว่า Policies and Patterns: State Abandoned Transnational Crime in Cambodia as a Global Security Threat ซึ่งเขียนโดยเจคอบซิม ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาชญากรรมข้ามชาติ และความมั่นคงในภูมิภาค ก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจว่า กัมพูชากำลังกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของการหลอกลวงที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วทั่วโลกครับ โดยกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเหล่านี้นั้นกำลังคุกคามเสถียรภาพทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองในระดับโลก ซิมก็ยังได้เตือนอีกว่า หากปล่อยให้อุตสาหกรรมอาชญากรรมไซเบอร์นี้เติบโตต่อไปโดยไม่รีบจัดการ ในไม่ช้ามันอาจจะใหญ่เกินกว่าที่จะล้มได้ และนั่นแหละครับ มันเป็นการเตือนที่หนักแน่นและตรงไปตรงมาเลยทีเดียว ศูนย์รวมแห่งแก๊งฉ้อโกง กัมพูชาในสายตานักวิชาการ ในรายงานของซิมยังระบุอย่างชัดเจนว่า แม้เมียนมาและลาวจะมีเศรษฐกิจภาคการหลอกลวงที่เติบโตสูงเช่นกัน แต่กัมพูชามีแนวโน้มที่จะเติบโตได้ดีกว่า 2 ประเทศนี้ครับ และมีศักยภาพที่จะกลายเป็นฮับแห่งการฉ้อโกงในปี 2025 ครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็สอดคล้องกับการประเมินที่น่าตกใจของสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNODC ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ได้แสดงความกังวลเป็นอย่างยิ่งต่อการเติบโตแบบก้าวกระโดดของอาชญากรรมข้ามชาติที่มีฐานจากอาเซียน และได้ขยายขอบเขตไปยังภูมิภาคอื่นๆ ทั่วโลกแล้วล่ะครับ และคุณอาจจะยังสงสัยว่า กลุ่มอาชญากรเหล่านี้มันไปได้แรงงานมาจากไหนใช่ไหมล่ะครับ ก็นั่นแหละครับ การเปิดรับสมัครของกลุ่มอาชญากรก็ได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น โดยมีเป้าหมายก็คือ คนหนุ่มคนสาวเป็นจำนวนมากที่มาจากกว่า 60 ประเทศ ที่มักจะมีความสามารถแต่ขาดโอกาสการทำงาน พวกเขาก็ได้ตกเป็นเหยื่อการหลอกลวง ผ่านข้อเสนอจากการจ้างงานที่ดูน่าเชื่อถือ แต่แท้ที่จริงแล้วนะครับ มันเป็นการหลอกลวงให้มาทำงานที่ผิดกฎหมายนั่นเองแหละครับ และที่น่าเศร้าไปกว่านั้นก็คือ ชะตากรรมของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายบางคน อาจจะกลายเป็นผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมที่ผิดกฎหมายโดยสมัครใจ แต่หลายคนกลับต้องเผชิญกับชะตากรรมอันเลวร้ายยิ่งกว่าครับ พวกเขาถูกตกเป็นทาส ถูกข่มขู่กรรโชก แล้วเรียกค่าไถ่ รวมไปถึงถูกบังคับขู่เข็ญอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการถูกทุบตี ทรมาน ไปจนถึงการฆาตกรรมเลยทีเดียวก็มีครับ ซึ่งนี่ก็คือความโหดร้ายที่เกิดขึ้นที่อยู่เบื้องหลังม่านแห่งการหลอกลวงนี้ครับ ธุรกิจหลอกลวง รายได้ดีกว่าอุตสาหกรรมหลักของประเทศ งานวิจัยของซิมก็ชี้ให้เห็นว่า อาชญากรรมไซเบอร์ในปัจจุบัน น่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคแม่โขง โดยสร้างรายได้คิดเป็น 40-60% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของกลุ่มประเทศที่มีเครือข่ายอาชญากรรมขนาดใหญ่ ซึ่งได้หลอกลวงเงินจากผู้คนทั่วโลกไป เป็นมูลค่ามหาศาลถึง 50,000 ถึง 75,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1,600,000 ถึง 2,400,000 ล้านล้านบาทในแต่ละปีครับ ซึ่งซิม ผู้ซึ่งเป็นนักวิจัยรับเชิญของศูนย์เอเชีย ประจำมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็ได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจอีกว่า เศรษฐกิจการหลอกลวงของกัมพูชา มีกำลังแรงงานที่ถูกบีบบังคับกว่า 150,000 คน โดยผลการค้นพบนี้นะครับ ก็อ้างอิงมาจากการวิจัยเอกสารอย่างละเอียด และการสัมภาษณ์นักข่าว นักการทูต นักวิเคราะห์ รวมไปถึงเหยื่อการค้ามนุษย์หลายสิบคนเลยทีเดียวครับ ซึ่งซิมได้กล่าวว่า ธุรกิจหลอกลวงหรือสแกมมิ่งได้กลายเป็นอุตสาหกรรมประเทศที่สร้างผลกำไรอย่างมหาศาล ซึ่งน่าจะไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของกัมพูชา โดยประมาณรายได้ต่อปีจะอยู่ที่ 12,500 ถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 400,000 ถึง 600,000 ล้านบาท ซึ่งก็สูงกว่ารายได้จากภาคสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ที่เป็นภาคเศรษฐกิจหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชาครับ นี่คือตัวเลขที่ได้สะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของปัญหา และผลกระทบต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาอย่างชัดเจน รายงานใหม่ก็ยังได้ระบุอีกว่า ศูนย์การหลอกลวงที่กระจายตัวอยู่ทั่วกัมพูชา มันมีความเชื่อมโยงกับผู้นำพรรครัฐบาลของประเทศ โดยกล่าวหาว่าศูนย์เหล่านี้สามารถกอบโกยเงินได้มากกว่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ การฉ้อโกงข้ามชาติอาจจะเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่โดดเด่นที่สุดในอนุภูมิภาคแม่น้ำโขงทั้งหมด ซึ่งเทียบเท่ากับครึ่งหนึ่งของ GDP ทั้งหมดในประเทศเจ้าภาพหลัก ซึ่งก็ได้แก่กัมพูชา เมียนมา และลาวเลยทีเดียวครับ ซิมก็ยังได้ย้ำอีกด้วยว่า อาชญากรรมทางไซเบอร์ที่ดำเนินการข้ามชาติ เป็นอุตสาหกรรมผิดกฎหมายที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก และก็เป็นอุตสาหกรรมที่ผิดกฎหมายที่อันตรายที่สุด เนื่องมาจากกลุ่มอาชญากรได้ล่อลวงผู้ที่หางานจากกว่า 70 ประเทศ และบังคับให้พวกเขาทำงานร่วมกับอาชญากรที่เต็มใจในแผนฉ้อโกงที่ซับซ้อน ซึ่งก็มีเป้าหมายเป็นผู้คนทั่วโลก ซึ่งท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก็อาจจะสงสัยว่าสถานการณ์นี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรในช่วงเวลาที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งก็นั่นแหละครับโควิด-19 การหดตัวทางเศรษฐกิจก็ได้กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่อาชญากรรมที่ร้ายแรงยิ่งขึ้น และเพิ่มความน่าสนใจจากการหลอกลวงทางไซเบอร์ และการค้ามนุษย์อย่างไม่น่าเชื่อครับ คาสิโนที่ว่างเปล่า ซึ่งก็เป็นของบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดของประเทศ ในบางส่วนก็ถูกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว และก็ได้กลายเป็นป้อมปราการสำหรับการหลอกลวงที่ขับเคลื่อนไปด้วยการค้ามนุษย์ครับ และในตอนนี้ก็มีสารประกอบใหม่ๆผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ได้มีรายงานว่ามีคนราว 150,000 คนที่ทำงานอยู่ในขบวนการหลอกลวงที่ซับซ้อนและมีขนาดใหญ่ โดยทำรายได้มากกว่าภาคส่วนที่ใหญ่ที่สุดอย่างเป็นทางการ อย่างอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม โดยมีการประมาณรายได้ไว้ตั้งแต่ 12,500 ล้านเหรียญสหรัฐ ถึง 19,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ ซึ่งก็เทียบเท่า60% ของ GDP หลักฐานการค้ามนุษย์ที่แพร่หลายในอุตสาหกรรมนี้มีมากมายครับ ผู้รอดชีวิตได้รายงานเรื่องนี้ด้วยความกล้าหาญ ได้มีการรวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดโดยภาคประชาสังคมในพื้นที่ ก็ได้มีการค้นคว้า และก็รายงานในสื่อระดับท้องถิ่น ระดับภูมิภาค และระดับโลกหลายร้อยแห่งครับ และโฆษกของรัฐบาลกัมพูชาเองก็ได้ออกมาประณามอย่างไม่ลดละ แต่แล้วนะครับซิมก็ยังได้ระบุว่า มีคนอื่นๆที่เชื่อมโยงกับอุตสาหกรรมนี้กับความรุนแรงอย่างมาก เช่นการลักพาตัว การยิงปะทะ และการฆาตกรรมเลยทีเดียวครับ แต่แล้วนะครับ การตอบสนองหลักของรัฐบาลกัมพูชาต่อรายงานเหล่านี้ กลับถูกอธิบายว่ามันเป็นการปฏิเสธการปราบปรามและการปกปิด โดยได้รับความช่วยเหลือมาจากความสามารถอันเชี่ยวชาญของรัฐบาลในการจัดการกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างประเทศครับ ในช่วงปลายปี 2565 รัฐบาลกัมพูชาก็ได้มีการจัดการบุกจับอย่างลวกๆ หรือการปราบปรามอย่างเปิดเผยต่อสารประกอบที่หลอกลวง ซึ่งก็ช่วยโน้มน้าวให้หน่วยงานเฉพาะกิจได้ดำเนินการทางการเงิน หรือ FATF ได้งดเว้นการนำกัมพูชาเข้าสู่บัญชีเทาเพื่อป้องกันการฟอกเงิน ซึ่งแหล่งข่าวจาก 51 รายของหน่วยงานนะครับ ได้ระบุว่าการตัดสินใจดังกล่าวต้องได้รับการพิจารณาใหม่ แต่แล้วนะครับซิมก็ยังได้กล่าวว่า กัมพูชาก็ยังคงปกปิดการปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายจากนักข่าว แต่ชนีอาชญากรรมที่จัดขึ้นทั่วโลกระบุในปี 2023 ว่า รัฐบาลได้ห้ามนักข่าวไม่ให้รายงานการสืบสวนของตำรวจ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ที่อาจพยายามปกปิดการมีส่วนเกี่ยวข้องในตลาดมืดครับ และที่น่าวิตกกังวลที่สุดของรายงานของซิมนะครับ ก็คือว่า การคุ้มครองผู้ที่เชื่อถือได้โดยรัฐบาล และการร่วมมือของชนชั้นนำของพรรคเป็นปัจจัยหลักที่สนับสนุนการเชื่อมโยงระหว่างการค้ามนุษย์ และอาชญากรรมทางไซเบอร์ในกัมพูชา และเป็นอุปสรรคหลักในการต่อสู้การเติบโตอย่างรวดเร็วของอุตสาหกรรมนี้ครับ นี่คือข้อกล่าวหาที่รุนแรง และชี้ให้เห็นถึงปัญหาเชิงโครงสร้างเลยทีเดียวนะครับ และความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา กับการปราบปรามอาชญากรรมข้ามแดน ในขณะที่ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ในกัมพูชาเริ่มทวีความรุนแรงขึ้น ประเทศไทยเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังก็อาจจะเห็นข่าวความขัดแย้งเรื่องดินแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะครับ ก็นั่นแหละครับ นอกจากประเด็นของดินแดนแล้ว ไทยก็ยังคงดำเนินการกดดันกัมพูชาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และบ่อนการพนันผิดกฎหมายครับ และล่าสุดก็ได้มีข่าวว่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทยกำลังพิจารณาตัดไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตข้ามพรมแดน เพื่อปราบปรามกลุ่มมิจฉาชีพที่หลอกเอาเงินผ่านแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งนี่ก็คือมาตรการที่ไทยแสดงออกถึงความจริงจังในการจัดการกับปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติเหล่านี้ ถึงแม้ว่ากัมพูชานั้นจะเคยมีมาตรการตอบโต้บางอย่าง ก็อย่างเช่น การพยายามลดการพึ่งพาไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตจากไทย แต่ไทยก็ยังคงยืนยันที่จะดำเนินการกดดันต่อไป นั่นก็เพราะว่าปัญหาเหล่านี้ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไทยอย่างรุนแรงนั่นเองครับ และในวันเดียวกันนั้น กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐก็ได้กล่าวว่า ชาย 5 คนได้มีการรับสารภาพในความผิดฐานช่วยฟอกเงินกว่า 36 ล้าน9แสนดอลลาร์สหรัฐ ที่ถูกขโมยมาจากเหยื่อของการหลอกลวงให้ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล ซึ่งดำเนินการอยู่นอกศูนย์กลางในกัมพูชาครับ พวกเขาหลอกเหยื่อชาวสหรัฐที่ติดต่อผ่านโซเชียลมีเดีย โทรศัพท์ และแอปหาคู่ ให้คิดว่าตนนั้นได้กำลังลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล แต่แล้วเงินก็ตกไปอยู่ในกำมือของผู้ที่หลอกลวงในสถานที่ต่างๆ เช่นสีหนุวิลล์นั่นแหละครับ นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนว่าอาชญากรรมเหล่านี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในภูมิภาค แต่เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกนั่นเอง นั่นแหละครับ บทสรุปของเรื่องราวนี้มันก็ช่างเจ็บปวดและแสบสันเหลือเกินนะครับ การที่กัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางการฉ้อโกงระดับโลก ด้วยรายได้จากสแกมที่สูงถึง 4-6 แสนล้านบาทต่อปี ซึ่งสูงกว่าอุตสาหกรรมหลักของประเทศอย่างภาคสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มอย่างมหาศาล มันก็ได้สะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวในการจัดการปัญหาอาชญากรรมที่ซับซ้อน และการที่ปล่อยให้คนเหล่านี้มาหากินบนความทุกข์ของผู้อื่นได้อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมายครับ การที่รายงานมาจาก Harvard Asia Center ก็ชี้ให้เห็นว่า ศูนย์หลอกลวงเหล่านี้ได้สร้างรายได้มหาศาลถึง 19,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือราวๆ 670,000 ล้านบาท ที่คิดเป็น 60% ของ GDP ทั้งประเทศ โดยใช้วิธีเปลี่ยนคาสิโนร้างให้เป็นป้อมปราการแห่งการหลอกลวง และก็ใช้เหยื่อจากการค้ามนุษย์กว่า 150,000 คน โดยล่อลวงจากผู้คนกว่า 70 ประเทศให้เข้ามาร่วมขบวนการ ก็ถือเป็นภาพที่น่าหดหู่ และก็เป็นความจริงที่ต้องเผชิญครับ ถึงแม้ว่าจะมีแรงกดดันจากนานาชาติ แต่รัฐบาลกัมพูชาเองก็ยังคงปฏิเสธ และก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าได้เพิกเฉย และก็มีเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงที่เกี่ยวข้อง นี่คือบาดแผลที่กัดกินสังคมและเศรษฐกิจของกัมพูชาเอง และก็ยังสร้างความตึงเครียดให้กับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย ซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากอาชญากรรมเหล่านี้อย่างหนัก นี่คือความจริงที่ว่ารายได้จากอาชญากรรม ได้กลายเป็นแกนสำคัญของวัฒนธรรมการเมืองของกัมพูชามาอย่างยาวนาน และก็ยังเป็นปัจจัยที่ช่วยสร้างเสถียรภาพในช่วงเวลาที่กัมพูชานั้นกำลังอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนผ่านทางการเมือง และเผชิญกับความที่ไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ มันก็น่าคิดนะครับ ว่าความมั่งคั่งของประเทศที่ถูกขับเคลื่อนด้วยคราบน้ำตา และชีวิตที่ถูกทำลายของผู้บริสุทธิ์ และชะตากรรมของประเทศนั้นจะเป็นอย่างไรในระยะยาวกันล่ะครับ เพื่อความสงบสุขของโลกนะครับ ทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ที่มีอิทธิพลในเวทีสากล จะต้องร่วมมือกันกำจัดกลุ่มอาชญากรเหล่านี้อย่างเด็ดขาด โดยที่ไม่สนคำปฏิเสธหรือการจัดฉากใดๆ เพราะเมื่อผู้นำของกัมพูชาเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างเต็มตัวกับเครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ การแก้ไขปัญหาจึงไม่ใช่แค่การปราบปรามในระดับล่างเท่านั้น แต่ต้องลงไปถึงรากเหง้าของปัญหาที่หยั่งรากลึกลงในโครงสร้างอำนาจ การที่ไทยจะต้องใช้มาตรการกดดันต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต หรือการจำกัดการเข้าออกในด่านต่างๆ ก็จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับ ของการแสดงให้เห็นว่า เราไม่ยอมทนกับอาชญากรเหล่านี้อยู่ใกล้บ้านอีกต่อไป และถึงเวลาแล้วที่ประชาคมโลกจะต้องมองที่กัมพูชาด้วยสายตาที่เฉียบคมกว่าเดิม และร่วมกันทำความจริงที่เจ็บแสบนี้ให้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเพื่อโลกที่ดีกว่าครับ มิฉะนั้นแล้ว กัมพูชาจะยังเป็นศูนย์กลางของอาชญากรรมที่กัดกินโลกอย่างเงียบๆ ไปอีกนานแสนนานเลยทีเดียว แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังท่านใดที่อยากจะสนับสนุนเงินเข้ามาให้ช่อง Lao Hai Fang ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือโอนเข้ามาในบัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยนะครับ เพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟ และก็ช่วยให้มีช่อง Lao Hai Fang ให้ทำคลิปดีๆ ต่อไปได้ครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก อีกทั้งดวงพระวิญญาณของพระบรมกษัตราธิราชแห่งสยามประเทศ โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ